อี เอ็ม ไปต่อเชื้อไปหมักใช่ไหม
เอาเผื่อ ใช่เผื่อให้ก่อน
ไม่จำเป็นครับ
จริงๆอ่ะมันหนึ่งกิโล
เราทำแล้วเราวิเคราะห์วิจัยแล้วโอเค
ต่อ ผลไม้สาม ฮะอันเนี้ยเก้ากิโล
หลังจากนี้ทำอะไรต่อครับอาจารย์ครับ
สามต่อหนึ่งอะฮะ
สามต่อหนึ่ง
ใช่
อ่ะทำปุ๋ยหมักนะตาราง
ก็ ได้
อันนี้เราควรจะมี
เสร็จแล้วค่ะ
ภาชนะไอฝาเฝอปิดไหมครับ
มีครับมีครับ
นะครับ
มีค่ะควรจะมีฝาปิด
ต้องควรจะปิดครับ
อ่า
ปิดสนิทเลย
ไม่ต้องรัดนะ
แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องเอาสายรัดรัดนะ
แค่ทับเฉยๆใช่ไหมครับ
ฝาดำธรรมดาฝาของมันอ่ะปิดไป
แค่แค่ ใช่ แค่ปิดธรรมดาเฉย
อาจารย์ครับ แล้วก็เวลานั้นเราเอาศูนย์หกสิบพาตอนฉีดนี่
ถ้าไม่มีก็เอาพลาสติกอะไร ปิดแล้วยางรัดหรือผ้าปุ๋ยก็ได้
อ๋อเพราะว่าเราใส่พวกนี้ไงมันก็มี
กันแมลงวันไปไข่
อ๋อครับ
จุลินทรีย์ใช่
เราเร่งลูกนี่เราตอนฉีดเอาศูนย์หกสิบใส่ได้ไหมครับเนี่ย
เราเสกขึ้นมาแล้ว
เก่งใช่ไหม
เตรียมจะผสมปุ๋ยหมัก
อันเนี้ยปุ๋ยหมักที่เป็นแล้วเห็นไหมฮะ
ครับ
มันจะย่อย
อันนี้คือปุ๋ยหมัก
แล้วมันเย็นเนี่ย มันจะย่อยแล้วเนี่ย
กำลังอเมริกัน
เย็นแล้วฮะ มันจะย่อยไปเปลี่ยนเป็นสีดำ ถ้าดมเนี่ยกลิ่นมันจะคล้ายดิน
อ่ามันจะไม่มี
มันจะไม่เหม็นขี้หมูเลยเนี่ยมัน